ปลานิลลาวทุกคน เลยครับ โอ้ย9 เส้น เลยครับ มือนิ้วโซดเข้าไป อุ้ยอุ้ย ปลานิล นี่ครับ ตัวนี้โอ้โหดินดินดิน ดิน ทุกคน ดิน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  นี่ครับนี่ครับ ครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคนก็วันนี้บ่าวจักรก็จะพามาดูตาข่ายดักปลา9 เซนกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็มาตอนเที่ยงแล้วนะครับพอดีตอนเช้าช่วงเช้าก็ไม่ว่าง ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับทุกคนจะ ได้กี่ตัวนะครับตาข่าย9 เซนนะครับจะได้ปลานิลกี่ตัวนะครับรอบนี้นะครับก็วันนี้ก็คือได้มากได้น้อยก็คือจะเก็บขึ้นนะครับทุกคนเก็บขึ้นก่อนแล้วก็จะเอากัดนี้นะครับตาข่ายเล็กนะครับตาข่าย5 เซนครึ่ง พอดีอยากกินปลาแปะนะครับปลาแปะปลาหลาดนะครับก็เดี๋ยวลงไปดู9 เซนกันก่อนนะครับแล้วก็เก็บ9 เซนขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยเอาตาข่าย5 เซนครึ่งลงนะครับ ก็ พอดีมีทีมงานนะครับทีมงานสั่งปลาแปะไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะดู ลุ้น จะลุ้นตาข่าย9 เซนกันก่อนนะครับ9 เซนที่ว่าที่เราดักไว้ ก็หลายรอบแล้วนะครับทุกคนมาดูก็ได้ทุกรอบได้ทุกครั้งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ ลงเล่นน้ำกันนะครับทุกคนเที่ยงเที่ยง ลุ้นกันกับบ่าวจักรพาลุยเลย นะครับผม ก็เก็บ ก็เดี๋ยว เก็บ9 เซนด้วยนะครับเก็บ9 เซนขึ้นแล้วก็เอากัด5 เซนครึ่งลงดักนะครับ เอาไปครับ ลุ้นกันครับทุกคน ลงน้ำป่านี้สบายหน่อยนะครับ ลงน้ำป่านี้บายฮิตนะครับก็คือ ร้อนอากาศร้อนๆด้วยนะครับลงน้ำ ชื่นใจเลย เอาไป ลุ้นกันครับ ปิดไม้รอบนี้ โอ้ยทุกคน ตรงนี้ รอยรุดเร็วครับเล่ครับ รอยรุด รอยหลุดนะครับทุกคน รอย ปลาหลุด ตะไคร้ พัน ตะไคร้ พัน ลอยลุด ตะไคร้ พันเอาไป เล่กันครับ ทุกคน น้ำเทื่อนๆอยู่ลาวครับผมนั่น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  น้ำเทื่อนๆอยู่ลาวครับ ปลานิ่นลาวทุกคน เล่ครับ โอ้ย9 เส้น เล่ครับ9 เส้นปลานิ่น นะเดี๋ยว การแกะปลานิ่นกันเหมือนเดิมนะครับเอานิ้วแย่งเข้าไปในปากมัน เอานิ้วแย่งเข้าไปในปากเลย นี่นะครับ แย่งเข้าไป เอานิ้วแย่งเข้าไปนะครับทุกคน แย่งเข้าไปในปากปลา นี่นะครับแย่งเข้าไปในปาก มันก็โลกกับปลด เรากับปลดนะครับแกะ ค่อยๆแกะตะไคร้นี่นะครับรุดแล้ว นี่นะครับ ตัวเล็กของเราปลานิ่น9 เส้น อ๋อกับต่อกันเลยครับ ตรงนี้ลอยลุดลาวครับทุกคนเลยครับ ลอยลุด ลอยลุดลอยลุด ได้กี่ตัวนะครับรอบนี้ <coughs> ก็ได้มากได้หน่อยครับเก็บนะครับทุกคนเก็บขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็เอากัด5 เส้นครึ่งลงกัน ก็ลงน้ำปลานี้ ไม่ร้อนนะครับ ถึงอากาศจะร้อนแต่ก็ ลงน้ำอุ้ยอุ้ยตรงนี้ ผมเหยียบกัด ว่าทำไมดึงไม่ขึ้น ฮ่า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 ทุกคน ตรงนี้ มีหลุนไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ติดครับทุกคน อ่ะได้เพิ่มเลยไม้ครับผมอย่าบอกว่าตัวเดียวนะครับ รอบนี้ ทุกคน มาเลยครับ โอ้ตรงนู้นด้วยทุกคนข้างหน้า โอ้นี่ครับ แต้มที่2ทุกคนปลานิล เรานิ้วแย่งเข้าไปในปากมันนะครับ ซดเข้าไปในปาก นี่นะครับ พอเราก็ปลด อ๋อต่อกันเลยครับรู้สึกว่า ติดเลยครับทุกคนข้างหน้า ดินอยู่ลาวครับผมดินอยู่ลาวครับผม ปลานิลอีกแล้วครับทุกคน เลยครับ ปลานิล ปลานิลปลานิล นี่ครับ มือนิ้วโซดเข้าไป อุ้ย ลุดทุกคน กระตุย ลุดครับ หมัดไม่เนนนะครับมันหมัดตาข่ายไม่เนนลุด ไปแล้วลาวครับผมตัวที่สาม ลุด หลบ ก่อนหน้านู้นก็ลุดไปหลายตัวที่ว่ามาเล่หลบโกน ลุดกับปล่อยมันไปครับ หลุดก็ปล่อยมันไป ตรงนี้ก็ลอยหลุดครับ หลุดเราก็ไม่ต้องนี่ตัวนึงครับทุกคนปลาโชน ปลาโชนปลาโชนปลาโชนนี่ครับปลาโชน อ่ะปลาโชนลืมติดแล้วลาวทุกคนนี่ครับปลาโชน ตายนะครับปลาโชน อ๋อต่อกันเลยครับ ปลานิลก็ลุดไปแล้วเมื่อกี้ตัวนึง ข้างหน้าตรงนี้ก็ลอยลุดลาวทุกคนเลยครับ ถ้าว่าเป็นแบบนี้ก็คือลุดแน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับ พัน เราก็หมุนนะครับหมุน ลุด เราก็หมุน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 ให้มันกลับมาอยู่สภาพเดิมนะครับ นี่นะครับหมุนให้มันกลับมาอยู่สภาพเดิม ตรงนี้ติดห้อยครับทุกคน หอยเชอรี่ ตาข่ายคาด ไม่เร็วครับทุกคน หมุนหมุนเดี๋ยวก็เก็บนะครับเก็บขึ้น อ๋อต่อครับผม ลอยลุดลาวทุกคนตรงนี้ หรือว่าติดปลาอยู่ ลุดครับ ลุดนะครับ ลอยแบบนี้ลุด ชัวร์เลยนะครับลอยมัน ดินลุด อ่ะ ไปต่อกันเลยครับ ลอยลุดหลายตัวครับวันนี้จับลุดมือกัน หอยเชอรี่ ทุกคนหอยเชอรี่ อ่ะ ข้างหน้านะว่าย่างอีกครับทุกคนเห็นกัด เทื่อนๆอยู่นะครับกัดสั้นๆตรงนี้ลอย ลุด กัดหมุนเกลียว โอเค เอาไปต่อครับ เล่กันต่อครับทุกคน กระโหลบนี้ก็ลุดไปหลายตัวนะครับลอยลุด ตอนนี้ก็ได้มา2 ตัวปลาดิ้น แล้วก็ปลาโชน จับลุดมือไปกับตัวนึงอ่ะข้างหน้าทุกคนลอยอยู่ครับปลานิลเห็นแล้วไหมครับ นะครับลอย มันจะไม่ตายนะครับทุกคน ปลานิล นี่ครับ ตัวนี้โอ้โหดินดินดิน ดิน ทุกคน ดิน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  นี่ครับนี่ครับ เอานิ้วซอดเข้าไปเหมือนเดิมครับ อ่ะ นี่นะครับเอานิ้วซอดเข้าไป เราก็จับไปเลยนะครับที่นี่ไม่รุดเน่ นี่นะครับเดี๋ยวกับผมแกะก่อน เอาต่อกันครับ <coughs> ตัวหนึ่งเลยครับทุกคน นี่ครับนี่ครับตัวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับไม่ตายนะครับ ทุกคนปลานิล เอาดุนกันต่อครับ ตรงนี้ โรยรุดลาวๆครับ เลยครับ โรยรุด นี่นะครับกัดดีถ้าว่ามันรุดมันก็จะเป็นปนีนะครับทุกคน เป็นกระจุก โรยมันดินนะครับโรยพันตะไคร้แล้วก็ดินรุดตรงนี้ก็รุดนะครับ ตัวมันดีนะครับมันไม่มีตะกัว เวลาเกะมันเกะง่าย อ่ะ ดูนะครับ ได้เพิ่มลาวไม้ครับผมทุกคน ฝั่งนี้ น่าจะไม่มีแหละครับทุกคนเห็นเบาลิงเลย เพราะว่าถ้าว่าติดก็คือ มันจะนักนะครับ ถ้าว่าตักปลาติดตาข่าย เราดึงปานนี้เรารู้เลยนะครับ มันจะสามือ ฮ่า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 ตรงนี้ทำไมกัดพันครับ ทุกคน กัดพัน ติดครับผมทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนนั่นนั่นนั่นปลานิลครับปลานิลครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวค่อยๆจับ นี่ เกือบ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  จับได้แล้วครับ ทุกคน เกือบเกือบเกือบไป เกือบไป เอานิ้วซดเข้าไปก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ นิ้วซดเข้าไป โอเคครับผมจับได้แล้ว นี่นะครับ ครับทุกคนก็มาแล่ผลงานกันนะครับที่ว่าได้กับกัด9 เส้นวันนี้นะครับทุกคนนี่ครับ ก็น่าจะประมาณสัก2 กิโลว้าลาวนะครับนี่ครับปลานิล ก็หลุดไปก็หลายตัวนะครับทุกคนวันนี้กันนี้นะครับผลงานปลานิล 5-6 ตัวนะครับ ถ้าไม่หลุดก็ได้มากกว่านี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวก็จะเก็บนะครับ ก็คือจะเดี๋ยวบ่าวจักษ์ พาลุยก็จะเก็บตาข่าย9 เส้นขึ้นนะครับแล้วก็เอา5 เส้นนะครับ5 เส้นครึ่งลงนะครับ5 เส้นครึ่งลงดักปลาแปลนะครับเพื่อว่าได้กินปลาแปลแต่ว่าเสียดายนะครับ9 เส้นก็คือยังติดอยู่เลยนะครับทุกคนปลานิลก็ยังได้ทุกวันเลยนะครับเวลามาเล่กันได้ทุกที่ได้ตลอดเลยนะครับก็เดี๋ยวเก็บขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอากัด5 เส้นครึ่งลงนะครับก็ค่อยมาลุ้นกัด5 เส้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับจะได้มากได้หน่อยก็รอลุ้นกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวเก็บตาข่าย9 เส้นขึ้นก่อนนะครับผมเอาก็ได้หลายตัวพ่อได้กินพ่อได้เกงกันแล้วนะครับเอาลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับ พี่หลามหมานๆเหมือนเดิมนะครับผมทุกคน